We'll make a stand.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานไหมบ้านสาวมือ แล้วก็เป็นงานเก่าเก็บงานโบราณด้วย อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ชิ้นนี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บ ขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสามเมตร เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ใครต้องการเอาไปนุ่ง อ่าไม่ว่าการโจงกระเบนหรือว่าการนุ่งจีบหน้านางก็ได้หมดนะคะ ความยาวของผ้าเกือบ สี่ เมตรนะคะ ชิ้นนี้ใครที่สะสมงานเก่าก็สามารถทักทายสอบถามได้ขายไม่แพงค่ะ งานสวยมากเนื้อนิ่มมากๆค่ะ ไม่มีอีกแล้วนะคะสำหรับงานเก่าเก็บแบบนี้ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เนื้อนิ่มมาก สีอาจจะไม่เสมอก็เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกตินะคะ แต่เป็นงานเก่าเก็บที่มีอายุมากกว่า สี่สิบ ปี ใครที่ชอบหรือว่าใครสะสมงานเก่า ลองทักทายมาราคาไม่แพงเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เกือบ สี่ เมตรนะคะ เป็นงานเก่าเก็บงานโบราณนะคะ ชิ้นนี้เป็นไหมบ้านพุ่งยืนทั้งหมดเลยนะคะ เป็นสีเหลืองพันสีแดง ภาษาเขมรเรียกว่ากะนีว กะนีวนะคะ เรียกให้ถูกนะคะ กะนีว ส่วนภาษาไทยก็จะเรียกว่าไหมตีเกลียวหรือว่าหางกระรอกนะคะ สมัยปัจจุบันก็จะไม่มีไหมบ้านพุ่งยืนแบบนี้นะคะ แต่ว่าชิ้นนี้เป็นงานโบราณเก่าเก็บอายุมากกว่า สี่สิบ ปี สีไม่เสมอนิดหนึ่ง ใครรับได้ก็ซื้อไปราคาไม่แพง คุณค่าอยู่ที่การทำนะคะ เพราะว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนแล้วก็เป็นงานโบราณเก่าเก็บด้วย ยาวเกือบ สี่ เมตรนะคะ จับแล้วนิ่มมากๆค่ะ สวยงามมาก เนื้อก็จะมีความเงามาก เพราะว่าใช้ไหมสองเส้นในการตีเกลียวนะคะ ทักทายสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
Just admit that you're just afraid.